สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หมาไหนเล่า รายการที่เล่าทุกเรื่องหมาหมาแบบไม่หมาแน่นอนครับ
หมาแน่ค่ะคุณผู้ฟัง เพราะวันนี้เรามาพร้อมกับหมาที่ทั้งเท่ ทั้งหล่อ และแอบซ่อนความหวานไว้อย่างโดเบอร์แมน
ใช่เลยครับ นี่คือหมาที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าดุร้าย แต่จริงๆ เขาน่ารักอบอุ่นยิ่งกว่าแฟนเก่ากิ่งอีกนะครับ
เอ๊ะ พูดงี้เดี๋ยวโดนกัด กัดใจนะคะ เอาล่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า กิ่งเองค่ะ กิ่งแก้ว คนรักหมาเบอร์แรง
ส่วนผมโบ้ครับ ไม่ใช่หมา แต่รู้เรื่องหมาเยอะพอๆกับชื่อครับ
มาเริ่มกันเลยค่ะ โดเบอร์แมน หรือชื่อเต็มๆว่าโดเบอร์แมนพินเชอร์ เป็นหมาที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเยอรมนี ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ
ใช่ครับ ผู้พัฒนาสายพันธุ์นี้คือคาร์ลฟรีดริช ลุยส์โดเบอร์แมนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เก็บภาษี
คนเก็บภาษีเนี่ยนะ สร้างหมา
ใช่ครับ เพราะเขาต้องเดินทางเก็บภาษีตามพื้นที่เปลี่ยวๆ เลยอยากมีหมาคู่ใจที่ทั้งฉลาดดุและปกป้องเขาได้ครับ
โอ้โห ช่างคิดนะคะ แบบหมาแว่นภาษีก็ว่าได้
ฮ่าฮ่าใช่ครับ และหมาสายพันธุ์นี้ก็ผสมมาจากหลายพันธุ์ เช่น รอตไวเลอร์ ไวเมอราเนอร์ เกรฮาวด์และพินเชอร์ครับ
มาดูลักษณะกันบ้างค่ะ โดเบอร์แมนเป็นหมาขนาดกลางถึงใหญ่ ตัวสูงเพรียว กล้ามเนื้อแน่น หน้าคมๆ เหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลี
แต่เสียงขู่คือแนวพี่ตู่บูระห่ำเลยนะครับ น้ำหนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม สูงราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
สีขนมีหลายแบบนะคะ เช่น ดำน้ำตาล คลาสสิก น้ำตาลแดง ฟ้าเทา หรือแม้แต่ขนขาวนะคะ แต่ขาวเนี่ยจะหายากหน่อย
และมีหูตั้งๆกับหางสั้น ซึ่งในบางประเทศนิยมตัดหูตัดหาง เพื่อรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขามครับ
ใครว่าโดเบอร์แมนดุ ขอเถียงหัวชนฝาเลยค่ะ จริงๆ แล้วน้องฉลาดมาก ซื่อสัตย์ รักเจ้าของสุดๆ
เป็นหมาที่อ่านอารมณ์คนเก่งมากครับ เรียกว่าถ้าคุณเครียด โดเบอร์แมนจะมาอยู่ข้างๆ เงียบๆ แบบพี่เป็นอะไรไหม
แต่ถ้ามีใครเข้ามาไม่หวังดี โดเบอร์แมนจะกลายเป็นบอดี้การ์ดเต็มระบบนะคะ
คือฉลาดฉับไวและมีความมั่นใจสูง ช่วยปกป้องครอบครัวเก่งมากครับ
ขอพูดตรงๆเลยว่าโดเบอร์แมนไม่เหมาะกับมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ
ใช่ครับ ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีวินัย และพาน้องออกกำลังกายเยอะๆ ครับ
วันไหนไม่ได้พาเดิน น้องจะเดินเองในบ้านนะคะ เดินพร้อมงับเก้าอี้
ฮ่าฮ่าจริงครับ เพราะพลังงานเขาเยอะ ถ้าไม่ปล่อยออกจะกลายเป็นพายุโดเบอร์แมนทันที
มีคนบอกว่าโดเบอร์แมนเคยเป็นหมาทหาร จริงหรือเปล่าคะพี่โบ
จริงครับ โดเบอร์แมนเคยถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นหมาทหารสหรัฐที่เก่งทั้งสอดแนม เฝ้ายาม และค้นหา
โอ้โห คือทั้งฉลาดและกล้าหาญ นี่มันเจมส์บอนด์ฉบับหมาชัด
โบ้ อย่างแรกคือต้องออกกำลังกายเยอะๆครับ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจะดีมาก
แล้วก็ฝึกวินัยตั้งแต่เด็ก เพราะถ้าปล่อยให้เอาแต่ใจ โตไปจะควบคุมยากค่ะ
เรื่องสุขภาพก็ต้องระวังโรคประจำพันธุ์ เช่นโรคหัวใจ โรคข้อสะโพกเสื่อม
แนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปี และพาไปพบสัตวแพทย์สม่ำเสมอนะคะ
มีโดเบอร์แมนชื่อเคิร์ตที่กลายเป็นฮีโร่ช่วงสงครามโลกเลยนะครับ
ใช่ครับ เขาช่วยเตือนทหารเรื่องระเบิดก่อนจะระเบิดลง เสียชีวิตตอนปฏิบัติหน้าที่ และถูกฝังไว้พร้อมรูปปั้นที่เกาะกวมค่ะ
สุดยอดมากครับ หมาที่ทั้งกล้าหาญฉลาดและภักดีขนาดนี้ ใครได้เลี้ยงคือโชคดีจริงๆครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ อี พี นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักโดเบอร์แมนมากขึ้น และเปลี่ยนความเข้าใจผิดเป็นความเข้าใจถูกค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หมาทุกตัวไม่ได้ดุโดยกำเนิด มันขึ้นอยู่กับเราจะเลี้ยงเขายังไง
เจอกันใหม่ตอนหน้ากับหมาพันธุ์ใหม่และเรื่องเล่าแบบหมาหมาที่ไม่หมาแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ